ในส่วนของแบบประเมินวัดความบกพร่องหน้าที่ของคอ ท่านที่รับชมอยู่สามารถกดหยุดวิดีโอเพื่อทำแบบประเมินนี้ไปพร้อมกันได้เลยนะคะ แบบประเมินวัดความบกพร่องหน้าที่ของคอ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบ หัวข้อนะคะ โดยแต่ละหัวข้อจะมีทั้งหมด หก ตัวเลือกค่ะ ให้ท่านเลือกตัวเลือกที่ตรงกับอาการของท่านมากที่สุด โดยตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ จะหมายถึงเท่ากับ ศูนย์ คะแนน ตัวเลือกที่สอง หมายถึง หนึ่ง คะแนนค่ะ ตัวเลือกที่สาม หมายถึง สอง คะแนนค่ะ ตัวเลือกที่สี่ หมายถึง สาม คะแนนค่ะ ตัวเลือกที่ห้า หมายถึง สี่ คะแนน และในตัวเลือกสุดท้ายหมายถึง ห้า คะแนนค่ะ เมื่อท่านทำครบทั้งหมด สิบ หัวข้อแล้วนะคะ ให้ท่านนำคะแนนทั้งหมดมารวมกันค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง จะเป็นเกี่ยวกับความรุนแรงของอาการปวดค่ะ หัวข้อที่สอง จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลตนเอง เช่น การอาบน้ำ ชำระล้างร่างกาย การแต่งตัว เป็นต้นค่ะ หัวข้อที่สาม จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยกของ หัวข้อที่สี่ การอ่านหนังสือ หัวข้อที่ห้า เกี่ยวกับอาการการปวดศีรษะค่ะ หัวข้อที่หก การตั้งสมาธิ หัวข้อที่เจ็ด เกี่ยวกับการทำงาน หัวข้อที่แปด การขับขี่รถ หัวข้อที่เก้า เกี่ยวกับการนอนหลับ และในหัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเกี่ยวกับกิจกรรมนันทนาการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ การแปลผลของแบบประเมินนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ระดับค่ะ ระดับที่หนึ่ง ศูนย์ถึงสี่ คะแนน หมายถึงไม่มีความบกพร่องที่บริเวณคอ ระดับที่สอง ห้าถึงสิบสี่ คะแนน หมายถึงมีความบกพร่องบริเวณคอเล็กน้อย ระดับที่สาม สิบห้าถึงยี่สิบสี่ คะแนน หมายถึงมีความบกพร่องบริเวณคอปานกลาง ระดับที่สี่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ คะแนน หมายถึงมีความบกพร่องที่บริเวณคอมาก และระดับสุดท้าย สามสิบห้าถึงห้าสิบ คะแนน หมายถึงมีความบกพร่องบริเวณคอโดยสมบูรณ์ค่ะ ทั้งนี้หากท่านมีคะแนนอยู่ในช่วงความบกพร่องเล็กน้อย ปานกลาง ท่านสามารถออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และจัดท่าทางที่เหมาะสมในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการลดและป้องกันอาการปวดของท่านได้ค่ะ หากท่านมีคะแนนอยู่ในระดับความบกพร่องมาก หรือโดยสมบูรณ์ ให้ท่านพบแพทย์ หรือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านท่านค่ะ